สวัสดีครับ <coughs> ผมอาจารย์เทพมังกรทองมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือนธันวาคมในช่วงต้นเดือน ปลายปีแล้วเผลอแผลบเดียว อาจารย์นึกคิดว่าจะหนาวตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาอันนี้ล่อจะธันวาแล้วยังไม่มีความหนาวเหน็บเข้ามาเลยรู้สึกว่าเสียใจเล็กๆกับอากาศบ้านเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับราศีที่อาจารย์จะพูดถึงก็คือชาวราศีตุล ชาวราศีตุล เดี๋ยวนิดนึงสำหรับท่านที่มาดูใหม่หรือเป็น FC อาจารย์แต่ท่านที่มาดูใหม่เดี๋ยวอาจารย์จะบอกช่องทางติดต่อบางท่านบอกว่าติดต่ออาจารย์ยากมากเลยหนูติดต่อใจจะขาดติดต่ออาจารย์ไม่ได้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวอาจารย์บอกเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันในไลน์ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0851142486 อีกครั้งนะครับ 0851142486 มาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ ไลน์มันก็จะเด้งขึ้นมาเองแล้วดูดวงก็ค่าครูก็ตั้งกำลังดูการเป็นการส่วนตัวยุคนี้สมัยนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนหมดแล้ว ดูดวงหรือว่าทำอะไรการเงินมันก็จะวิ่งอยู่ในอากาศวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมายังไงท่านต้องปรับตัวด้วยสำหรับชาวราศีตุลที่ผ่านมาไม่ต้องพูดถึงมีความทุลักทุเลบางท่านอาจจะถึง โดนเท ทำธุรกิจเขาเรียกว่า บางท่านที่มาขอความช่วยเหลือจากเราบางครั้งมายืมเงินเราเสร็จแต่ปากก็ยังนินทาเราอยู่ลับหลังอันนี้ก็ถือว่าไม่ดีสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุลที่โดนมาแบบนี้ในเรื่องของการงานที่ผ่านมาไม่ต้องพูดถึงมันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงแล้วรายได้ไม่ดีรายได้คือมีงานเยอะจริงงานดีขึ้นดูเหมือนดีขึ้นแต่รายได้ลดลงมันไม่ไปทางเดียวกันมันไปงงๆเหมือนกันงานเยอะขึ้นแต่เงินน้อยลงตำแหน่งการงานก็พูดถึงที่ผ่านมาไม่ดีแต่หลังจากนี้ช่วงนี้เดือนธันวาคม การงานตำแหน่งงานจะถูกปรับให้ดีขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่โตขึ้นเรื่องของการเงินก็จะมีการขยับตัวขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในราศีตุล หนี้สินที่ผ่านมา หลังจากนี้จะเริ่มทยอยจ่ายได้แล้วจ่ายได้บ้างแต่ยังไง พอได้เงินมาเสร็จให้ตัวเองก่อนอย่าเอาไปใช้หนี้หมดเพราะว่ามันถ้าเราเอาไปใช้หนี้หมดมันจะไม่มีเงินที่จะต่อลมหายใจให้เราไปหาเงิน ให้เก็บเป็นของตัวเองก่อนแล้วเอาไปต่อยอดให้ได้เพื่ออะไรเพื่อจะได้มีกำไรอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็จะได้เอาไปใช้หนี้ได้แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้หนี้หมดมันก็หมายความว่าท่านก็จะไม่มีเงินที่มันจะโตขึ้นมาได้เลย เพราะว่าเงินที่จะเอาไปลงทุนคือเอาไปใช้หนี้หมดต้องแบ่งมาก่อนเจ้าหนี้ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น บางท่านอาจจะมีเรื่องของคดีความเกี่ยวกับเรื่องของรถจะโดนยึดรถยึดบ้านมีปัญหาเรื่องตรงนี้ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้ในช่วงเดือนนี้ยังไงทำใจให้ดีทำใจให้ผ่อง ไม่ต้องไปกังวลมามีเกณฑ์เดินทางสำหรับท่านที่อยากจะไปท่องเที่ยวช่วงนี้ถ้าท่องเที่ยวได้จะดีเขาเรียกว่าถ้าไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบริเวณที่อยู่อาศัยไม่ได้ให้ย้ายบ้าน เขาเรียกว่าให้เปลี่ยนบรรยากาศแล้ว เขาเรียกว่า สมองหรือว่าความคิดของเรามันจะเปิดแล้วมันก็จะมองเห็นสิ่งต่างๆแล้วโอกาสดีๆใหม่ๆมันจะวิ่งเข้ามาจะไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ไปเจอเพื่อนใหม่ไปเจออะไรก็แล้วแต่เพื่อนของเพื่อนมันก็จะช่วยเขาเรียกว่า จะช่วยให้เรามีเส้นทางที่ดีขึ้นแล้ว ที่สนับสนุนให้ทำธุรกิจ ในยุคนี้ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นท่านบอกบางท่านอาจจะลงทุนไปแล้วไม่เห็นเงินเลยแต่ท่านต้องเข้าใจว่าความรวยมันไม่ได้มากันง่ายๆให้เริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้สำหรับชาวราศีตุลแล้วถ้าเป็นธุรกิจออฟไลน์อยู่แล้วออฟไลน์หมายความว่าขายทั่วไปขายตามแผงตามถาดทั่วไปแต่ถ้าเอาสิ่งนี้เข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ ท่านจะมีรายได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปสำหรับชาวราศีตุลค่อนข้างที่จะดีถ้าทำธุรกิจเขาเรียกว่าทำธุรกิจทางไกล มันจะดีมากมันอาจจะไม่ได้เห็นผลเป็นเดือนหรือ3เดือนอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านคิดเอาเองแต่ดวงหรือว่าพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะช่วยหนุนท่านช่วงนี้ดวงดีแล้ว การเงินการทองก็จะดีทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ มันอาจจะสำเร็จอีก2ปีข้างหน้าหรือว่า3ปีข้างหน้าแต่มันคุ้มที่จะลงทุนสำหรับชาวราศีตุลอาจารย์สนับสนุนมากสำหรับเรื่องของธุรกิจออนไลน์ อาจารย์ทำไหมอาจารย์ก็ทำธุรกิจออนไลน์เพราะว่า ตัวเองบอกเขาแล้วตัวเองไม่ทำมันก็ไม่ใช่เพราะว่าอาจารย์ก็ทำอยู่ ยังไงตรงนี้อาจารย์สนับสนุนเลยโลกมันเปลี่ยนไปแล้วท่านอย่าไปตกหลุมพรางโนเกียก็เดี้ยงไปแล้วโมโตโรล่าก็เละไปแล้วฟิล์มสีโกดักไม่มีไปแล้วบนโลกใบนี้ฟิล์มสีไม่มีเทปคาสเซ็ตไม่มีแล้วถ้าท่านไม่ปรับตัวท่านจะชุลมุนวุ่นวายเอาเป็นว่าการงานการเงินความรักค่อนข้างที่จะดีแล้วเรื่องของความรักยังไม่ได้พูดความรักในช่วงนี้ระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงช่วงนี้ท่านรู้สึกว่าท่านหงุดหงิดมาก ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายระวังเรื่องของการมีปากมีเสียงขัดแย้งถึงขนาดมีเกณฑ์เลิกกับแฟนเลยที่ผ่านมาบางท่านเลิกไปแล้วในช่วงนี้มีเกณฑ์แบบนี้ด้วยยังไงให้ระวังไว้ให้ดีบางท่านที่พิเศษแรงๆตรงฝ้ากระแชงตะแคงคอยดูตามรูลำแพนเฝ้าชะแงแลชำเลืองมานานในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีที่จะ มีเพศตรงข้าม เข้ามาแต่ยังถือว่าอยู่ในช่วงที่ดูใจเขาเรียกว่ารักกันเบาๆยังรักกันแบบกระหนุงกระหนิงเหมือนคู่เขาเรียกว่ายังไม่ได้มีอะไรที่โลดโผนมาก แต่มันจะค่อยๆเจริญเติบโตสำหรับชาวราศีตุลเอาเป็นว่าการงานการเดี๋ยวฝากนิดนึงสำหรับท่านที่ มีเคล็ดลับในการ เขาเรียกว่าการขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระเจ้า ท่านมีหน้าที่ขอแต่อย่าไปบนบานจำไว้เลยว่าอย่าไปบนว่าได้แล้วฉันจะให้สิ่งนี้กลับไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านี้จากท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมีหน้าที่ให้อย่างเดียวให้เมื่อเราขอไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเริ่มวางแผนไว้จะให้เมื่อไหร่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกจัดวางไว้แล้ว คนนี้ได้ไปต่อไปคนนี้คนนี้คือมันจะได้ทุกคน แต่ขอให้อธิษฐานอยู่ตลอดถ้ามีเวลาให้อธิษฐานไม่ต้องออกเสียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระเจ้าจะได้ยินสื่อสารกับท่านทางความคิดให้คิดแต่สิ่งที่ดีแล้วสิ่งดีๆจะวิ่งเข้ามาหาท่าน การงานการเงินหรือว่าการลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง ไม่ต้องไปติดสินบน ถ้าติดสินบนมันเริ่มเขาเรียกว่ามันเริ่มจากการติดสินบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จพอโตไปเราก็ไปติดสินบนกับเจ้าหน้าที่มันถือว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้อยากได้อะไรจากเราพอได้มาเสร็จเราก็ให้เมื่อเราให้ไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระเจ้า ก็จะให้เรากลับมาเยอะกว่าเดิม แบ่งปันออกไปพอเรามีมากก็แบ่ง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 กันไปมันจะดีมากแล้วสุดท้ายโลกใบนี้จะได้อยู่แล้วเรื่องของฮวงจุ้ยไปจัดเรื่องของความสะอาดกับแสงไฟเอาเท่านี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีตุลก็ยังไงขอให้มีความสุขร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสวัสดีครับ